ฝันเห็นขี้นะครับ มีคำทำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าต้องพิจารณาในรูปตามรูปแบบของขี้ที่ฝันนะครับ ถ้าเป็นฝันเห็นขี้ก้อนใหญ่นะครับ หรือหาบกองขี้กลับบ้านท่านว่าจะมีโชคใหญ่ครับ แต่ถ้าฝันว่าเหยียบ ขี้นะครับ หรือว่าจับขี้และเห็นขี้กองเรี่ยราดเต็มพื้นนะครับ จะได้ลาภที่มาในลักษณะของเงินทองนะครับ ส่วนฝันว่าอยู่ในกองขี้ท่านว่าจะต้องระวังเคราะห์หามยามร้ายครับ แล้วก็ฝันว่าขี้ออกมาโดยไม่รู้ตัวนะครับ ท่านว่าระวังจะเสียทรัพย์ครับ ฝันว่าแล้วก็ฝันว่า ตัวเองนะครับกำลังขี้หรือฝันเห็นขี้ตัวเองระวังจะเสีย ชื่อเสียงครับ ส่วนเลขมงคลนะครับในคำทำนายฝันก็คือเลขเจ็ดเจ็ดครับ แล้วก็เลขห้าเก้าครับ แล้วก็เลขสามเจ็ดครับ แล้วก็เลขห้าเจ็ดเก้าครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้จะขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวละครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ